กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับร้านมรดกพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ เวลา 5 โมงเย็นเรามาพบกันที่นี่นะครับ เวลา 5 โมงเย็นกับทาง YouTube มรดกพระเครื่องนะครับ แบ่งปันพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับแบ่งปันองค์ละ 500 บาทส่งฟรีทุกองค์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่ 1 นะครับพี่ๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับ องค์ที่ 1 นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยครับ มีเม็ดแร่มวลสารเต็มเลยพี่ๆครับ นี่ครับ องค์ที่ 1 นะครับ นี่เม็ดแร่มวลสารเต็มเลยพี่ๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดแร่เต็มเลย นะครับ เป็นมวลสารนะครับ เป็นมวลสารพวกเม็ด มวลสารผง อิทธิเจนะครับ แล้วก็เม็ดของ พระซุ้มกอนะครับ เม็ดเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ สวยๆเลยครับพี่นะมีรอย ยับย่นนะครับ ตามกาลเวลานะครับ พี่ๆนะเบอร์ 1นะองค์นี้นะพี่นะ นะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ เน้นโทรนะครับนะ 0969026829 ครับ ต่อมาองค์ที่ 2 ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกคุดเสียนบาทบางขุนพรหมครับพี่นะครับ พิมพ์บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้นะครับ นี่สวยเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ บางขุนพรหมมีตายางนะครับ สวยๆนะครับ แต่กุปี 2500 นะครับ มีเม็ดมวลสารเป็นแร่รัตนชาติด้วยครับ คราบไข่เกาะติดมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเบอร์ที่ 3 นะครับ เป็นสมเด็จ นะครับ หลวงวิจารณ์นะครับ สมเด็จหลวงวิจารณ์นะครับ เนื้อ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ มีแร่ตะไบทองนะครับ หลวงวิจารณ์เจรไนนะครับ นี่ครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับ เบอร์ที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับแร่ตะไบทองนะครับ เบอร์ 3 นะครับ ต่อมาเบอร์ 4 นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ ถูกใจโทรได้เลยนะครับ พี่ๆครับ แบ่งปันองค์ละ 500 บาทนะครับ พี่ๆนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับด้านข้างองค์นี้ค่อนข้างหนานะครับ ได้เนื้อมวลสารที่เยอะนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับนี่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นะครับ ต่อมาเบอร์5นะครับ นี่ครับเบอร์5นะครับเป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ ปี 2500 ครับพิมพ์ใหญ่แต่กุปี 2500 มีตายางครับ นะมีตายางนะครับ ปี 2500 นะครับสร้างปี 2408 นะครับ แต่กุเมื่อปี 2500 นะครับ ต่อมาหมายเลข6นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลข6นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆเลยนะครับนะพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับมีแตกลายงาเป็นธรรมชาตินะครับ นะธรรมชาติพระสมเด็จนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ นะครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ นะครับสวยๆเลยนะครับต่อมาเบอร์7นะครับ นี่ครับคราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลยครับเบอร์7นะครับ นะครับพิมพ์ทรงสวยงามชัดเจนนะครับ นะพิมพ์ทรงสวยงามเลยครับด้านหลังเป็น หลังสังขยานะครับหลังสังขยา สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับหลังสังขยานะครับพี่ๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเบอร์8นะครับ นี่ครับเบอร์8ครับพิมพ์ใหญ่ฐานล่องนะครับองค์นี้สวยนะครับ นะครับองค์นี้สวยเลยครับพี่ๆครับมีขอบกระจกขอบ เส้นบังคับพิมพ์ขึ้นชัดเจนนะครับ นี่ครับด้านหลังเก่ามีคล้ายๆคราบปวกเดินนะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์8นะครับองค์นี้ นะครับ ต่อมาเบอร์9นะครับเบอร์9นะครับ นี่เบอร์9เป็นสมเด็จเนื้อดำนะครับ นะครับเบอร์9เป็นสมเด็จเนื้อดำนะครับมวลสารชัดเจนนะครับเป็นของหลวงวิจารณ์นะครับ เป็นของหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับ มีลายหนอนด้นด้วยนะครับ นะครับ ตรงนี้เบอร์9นะครับ สร้างโดยหลวงวิจารณ์ปลุกเสกสมเด็จโตนะครับ อันนี้เบอร์10ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับบางขุนพรหมนะครับ เบอร์10นะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับตรงนี้นะครับ พิมพ์สวยครับตรงนี้ลึกคมชัดเลยครับ นี่ครับ เบอร์10นะครับวัดบางขุนพรหมนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยครับพี่ๆต่อมาเบอร์11นะครับเบอร์11นี่ครับเบอร์11นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์11นะครับ มวลสารเต็มเลยครับด้านหลังนะครับ นี่ครับเบอร์11นะครับ ต่อมาเบอร์12เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ออกเขียวก้านมะลิเลยนะครับเนื้อแกร่งนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้ สวยมากเลยพี่ๆครับองค์นี้นะ องค์นี้สวยงามเลยครับพี่ นี่ครับ สวยเลยครับองค์นี้ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์13นะครับ เบอร์13เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับวัดระฆังนะครับ คราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลยนะครับ คราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลยนะพี่นะฝุ่นหิ้งๆเลย นี่ครับ คราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ที่14นะครับ นี่ครับโอ้โหนะครับสวยมากเลยครับเบอร์ที่14นะครับ องค์นี้เบอร์ที่14นะครับ นะครับดูให้ถูกใจนะครับพี่นะ ครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ โทรมาได้เลยนะพี่ๆนะรับตลอดนะครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มโทรมาได้เลยนะพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะครับ นะครับโทรช้ามีโอกาสที่จะไม่ได้นะถ้าโทรช้านะครับ นะครับต่อมาครับเบอร์ที่15นะครับอกคุดเสียนบาทบางขุนพรหมนะครับ นะครับนี่สวยมากนะพี่ๆนะครับอกคุดเสียนบาทบางขุนพรหมนะครับ นะครับสภาพสวยครับแบบนี้ตายางติดอยู่ครับ แบบนี้นะ นะครับ อันนี้เบอร์15นะพี่นะเบอร์15นะครับ ต่อมาเบอร์16นะครับ นี่ครับเบอร์16นะครับองค์นี้นะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเลยครับพี่เบอร์นี้นะครับสวยๆนะครับ นี่ครับหมายเลข16นะครับ สวยๆงามๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ครับ นะ สวยๆเลยนะพี่นะต่อมาเบอร์17นะครับ นี่เป็นสมเด็จเนื้อดำนะครับหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ สร้างถวายสมเด็จโตนะครับเป็นเนื้อดำนะครับ นะปี2411นะครับสร้างก่อนมรณภาพ4ปีครับ สวยงามมากเลยครับ พิมพ์ใหญ่ด้วยครับเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เลยนะพี่พิมพ์นี้นะ ต่อมาเบอร์18นะครับ นี่ เห็นไหมครับ วัดระฆังครับนี่ครับ นี่สมเด็จโตสร้างครับ นี่ครับด้านหลังครับมวลสารเนื้อหนึกๆเลยครับหนึบๆตุบตับตุบตับนะครับนะ เนื้อหนึบๆตุบตับเลยครับ ต่อมาเบอร์19ครับ พิมพ์เสียดมครับองค์นี้สวยมากครับ คราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมพิมพ์คมชัดปีมิตินะครับ อันนี้นะฮะเป็นพิมพ์เสียดมนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เสียดมนะครับเสียดม ต่อมาเลข20ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับไข่ขึ้นเลยนะเนี่ยไข่ขึ้นเลย พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับมีตายางนะครับติดลางๆครับ นะติดลางๆนะครับนะ สวยนะครับหมายเลข20นะครับ นะครับ ต่อมาหมายเลข21นะครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูมออกบางขุนพรหมนะครับ นี่เป็นเกศบัวตูมนะครับ นี่ครับเกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูมนะครับ สวยๆเลยนะครับ เกศบัวตูมต่อมาครับ เบอร์22ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับรักน้ำหมากนะครับองค์นี้ นะครับลงรักน้ำหมากนะครับ นี่เบอร์22นะครับ ต่อมาเบอร์23นะครับเป็นพิมพ์2หน้านะครับพิมพ์ลุงพุทธ2หน้านะครับ พิมพ์ลุงพุทธ2หน้านะครับ เนื้อหาหนึกๆเลยนะครับหนึกๆเลย นะครับเป็นพิมพ์2หน้านะครับพิมพ์ลุงพุทธ2หน้านะครับ ต่อมาเลข24นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่ตุ๊บตับเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังตุ๊บตับเลยนะครับ ต่อมาเลข25นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดบางขุนพรหมนะครับ มีตายางนะครับวัดพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ต่อมาเลข26นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังนะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับเลข26นะครับ ต่อมาเลข27นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเลข27นะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเลข27นะครับ นี่ครับเลข27นะครับ ต่อมาเลข28นะครับ นี่ครับเลข28นะครับ เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับด้านหลังนี่ครับ ผิวคราบฝุ่นหิ่งเลยนะครับเนี่ย ต่อมาเลข29นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อตุ๊บตับนะครับผสมมวลสารข้าวก้นบาทนะครับเนี่ย นี่ครับต่อมาเลข30นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ โอ้โหขี้ฝุ่นเกาะเลยครับ นี่ครับขี้ฝุ่นเกาะเลยนะพี่เนี่ยผมนั่นออกไปเมื่อกี้ครับ เป็นก้อนเลยขี้ฝุ่น นะครับเดิมๆเลยครับเป็นพระพิมพ์ใหญ่ครับ สวยเลยนะพี่นะองค์นี้สวยเลยนะนี่โอ้โห องค์นี้สวยเลยครับเนี่ย ต่อมาเลข31นะครับ นะครับเลข31นะครับ สวยๆนะครับ นะครับ นะครับต่อมาเลข32นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ JD นะครับพิมพ์ JD นะครับพิมพ์ JD นะครับ ต่อหมายเลข33นะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับ โอ้โหอย่างสวยเลยนะพี่พิมพ์ลุงพุทธนะเนี่ยครับ นี่ครับพิมพ์ลุงพุทธครับ ต่อมาเลข34นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับเลข34นะครับ ต่อมาเลข35ครับ นี้เป็นพิมพ์ ฐานคู่นะครับพิมพ์ฐานคู่บางขุนพรหมนะครับ นี่ครับเนี่ยฐานจะคู่กันคู่กันคู่กันนะครับ นี่ครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่ตายางนะครับ ต่อมาเลข36นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ ต่อมาเลข37นะครับ นะครับตรงนี้เลข37นะครับ37นะครับ37นะครับ7 ต่อมาเลข38นะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ไข่ขึ้นปกคลุมเลยครับแต่ตายางชัดครับนี่ ใหม่อมตรสครับวัดใหม่อมตรสนะครับเรียกว่าวัดบางขุนพรหมนะครับ ต่อมาเลข39นะครับ พิมพ์ ฐานแซมนะครับ นี่ครับเบอร์39นะครับ ต่อมาเบอร์40นะครับ เป็นพิมพ์ สังคตินะครับพิมพ์นี้ก็หายากนะพี่พิมพ์นี้หายากนะครับ พิมพ์สังคติเนี่ยครับบางขุนพรหมเนี่ยหายากมากนะครับ แบ่งปันองค์ละ500นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ ID Line 0967240203นะครับ มีเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับบูชาองค์ละ500 บาทนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านที่รับชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ